This is the Standard Podcast. Are you okay?
ผู้ฟัง Are You OK คนไหนที่อยากจะฟังแต่พอดแคสต์แล้วก็ชอบที่จะเข้าฟังทาง YouTube ตอนนี้ The Standard เขามีช่องแยกพิเศษเป็น The Standard Podcast แยกเอาไว้เลยเผื่อว่าจะได้ไป subscribe รอฟังพอดแคสต์กันได้ยาวๆอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราก็ยังเป็นคนเดิมจากคราวก่อนนะคะ ยังอยู่กับคุณวันเฉลิมคงคาหลวงจากเพจ Trust นักจิตวิทยาการปรึกษา วันนี้เราจะคุยกัน เรื่องหนึ่งซึ่งได้รับแรง spark มาจากเพลงของน้องอิ้งค์ วรันธรมีเพลงเพราะๆมาก ชื่อว่าลบไม่ได้ช่วยให้ลืม ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่แบบว่ามันทำให้เราหยิบฉวยมันขึ้นมานั่งพูดคุยกันจริงๆ ก็เลยเอามาพูดคุยกันใน EP นี้ไปเลย คุณวันเฉลิมคะ
ครับ
เรามาคุยกันเรื่องการพยายามจะลบ
อือฮึ
ความทรงจำของใครสักคนที่ทำให้เราเจ็บปวดว้า
อื ม
ว แต่แล้วน่าสนใจ คือเราเคยมี EP หนึ่งที่คุยกันเรื่องของการรับมือกับความสูญเสีย ความเสียใจแม้กระทั่งการอกหักอะไรสักอย่างหนึ่ง
อือฮึ
ก็มาแตะๆเรื่องนี้ แต่คราวนี้การลบเช่นคงก็จะลบรูป ลบแชท
อืม
unfriend ลบเบอร์ไปเลยอะไรอย่างนี้ ลบเขา แต่ยังไม่ถึงลบเขาออกจากใจนะ เอาแค่ลบตรงนี้ก่อน คิดเห็นยังไง
อืม ผมว่าถ้าทำใจได้ก็เป็นอะไรที่ดีครับ อืม
ถ้าทำใจจะลบได้ <laughs> ฟังดูมีความเสียดายอยู่ในนั้น
อืม เพราะผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ผ่านความรู้สึกตรงนั้นมา
อือฮึ
มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเจ็บปวดอะเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราจำจริงๆอะเราไม่ได้จำที่ภาพหรือสิ่งของ เราจำมันที่ประสบการณ์หรือความทรงจำที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเรา
อือฮึ อือฮึ
ของพวกนั้นมันเป็นแค่จุดที่แบบเดินมาเห็นแล้วก็จะไปหยิบความทรงจำอันนั้นมาฉายภาพซ้ำให้เราดู
อืม อือฮึอือฮึ
แต่ถ้าท้ายที่สุดแล้ว ความรู้สึกและความทรงจำนั้นมันยังเข้มข้น ไม่ต้องมีของหรอกครับ ต่อให้เดินผ่านที่ที่เคยมีตุ๊กตาตัวนั้น ดอกไม้ช่อนั้นวางอยู่ ต่อให้ตุ๊กตาและช่อดอกไม้นั้นหายไปแล้ว ความทรงจำและความรู้สึกก็เดินทางกลับมา
อือฮึอือฮึ
หรือ ต่อให้ไม่ต้องเจออะไร นั่งรถเมล์ดูผู้คนในเมือง ดูทิวทัศน์ในป่า นอนเล่นในทะเล
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็จะเห็นภาพเขามาเคียงคู่กับต้นไม้ใบหญ้า
อือฮึ
เจอความรู้สึกในขณะที่เราเห็นผู้คนในเมืองผ่านๆ
อือฮึ
ต่อให้นั่งอยู่กับทะเลโล่งๆ เสียงนกเสียงกา เสียงคลื่น และท้องฟ้า เราก็อาจจะเห็นภาพจำที่เราและเขาเคยรักกันและมีความรู้สึกดีๆต่อกันได้
อืมอืมมันก็ฟังดูว่าจริงๆประสบการณ์ที่เราเคยมีกับใครสักคนถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่แล้ว
อืม
มันก็จะยังอยู่กับเราไปแหละ
อืม
ฟังดูคล้ายๆกับว่าการลบหรือไม่ลบอาจจะไม่ใช่เป็นตัวช่วยในการลบความทรงจำเกี่ยวกับเขา ซึ่งในวงเล็บ ทำไม่ได้ เพียงแต่ว่าเรานึกออกว่าทำไมถึงจะลบ
<chuckles> อืม
เป็นฉันฉันก็ลบ แต่ตอนก่อนจะลบมันจะมีจังหวะบัญญับัญญังความเสียดายแบบนั้นก็จะมา เรานึกออกว่าทำไมหลายคน จะพยายามลบ เพราะบางทีการที่เราถูกกระตุ้น ด้วยสิ่งของที่เขาเคยให้ใช้ร่วมกันพื้นที่ที่ไปด้วยกันบ่อยๆ มันนำความเจ็บปวดแวบเข้ามา เพราะว่า อย่าลืมความทรงจำมันเคยมีช่วงที่ดีจริงๆ ตอนที่มันเจ็บปวดที่จะรับรู้ว่ามันไม่มี
อือฮึ
มันก็เป็นความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วเรานึกออกว่า บางทีความพยายามอยากจะลืม
อืม
มีได้นะ แต่มันโชว์ว่าที่อยากจะลืมนั่นแปลว่ามันเจ็บปวดไม่ไหวแล้วใช่ไหม มันไม่ไหวแล้วที่จะอยู่กับความเจ็บปวดนี้
อืม
เพราะฉะนั้นการลบ
อืม
อะไรสักอย่างที่มันจะมาทริกเกอร์ จะมากระตุ้น
อือฮึ
มันก็ช่วยเยียวยาในช่วงต้น
อืม
สมมติเลิกปุ๊บอย่างเงี้ย ยังเจ็บใหม่ๆ แผลเปิด แผลแหกอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เห็นแบบนั้น เราเคยผ่านประสบการณ์ที่หย่าร้าง และเรายังอยู่ในบ้านหลังเดิม ของยังอยู่ที่เดิม ของเขาตอนนั้นยังเก็บไม่หมดสมมติอย่างเงี้ยไม่ได้สมมติมันคือเกิดขึ้น
อะฮะ ครับ
มันเคยสามารถเกิดขึ้นได้กระทั่งแบบ เดินไป3ก้าวเห็นของแล้วความทรงจำมันแฟลชเข้ามาแล้วร่วงลงไปเลย
อืม
ร่วงหนึ่งเอาโอเค ทำใจลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่ออ่ะจะเดินไปกินข้าวนั่งลงบนเก้าอี้เห็นอันนี้มันก็เปรี้ยงกลับมาอีกคือการที่มันถูกกระตุ้นบ่อยมากๆวันหนึ่งมันช้ำมากแล้วมันช้ำจนมัน
อืม
เราจะถึงจุดที่แบบมันจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นการลดตัวกระตุ้นเอามันออกไป มันก็ช่วยทำให้เราไม่เจ็บต่อไปในช่วงนั้นที่เรายังไม่รู้ว่าจะดีลยังไงแผลสดอะไรอย่างนี้ก็ทำหมดเลยค่ะ
อือฮึ
เท่าที่ทำได้อะไรพอลบได้ ก็ลบอะไรที่ขอให้เอาออกไปได้ก็เอาออกมันก็ช่วยลดฟุ้งซ่าน
อืมอันนี้จริงครับช่วยลดฟุ้งซ่าน
ช่วยลดฟุ้งซ่านสำคัญมากเลยเพราะว่าไอ้ที่เจ็บและลอกเรื่อยๆหลังๆตอนที่เขาไม่อยู่แล้วคือความคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่แค่ memory อย่างเดียวที่เจ็บปวดนะ
อืม
memory ดีงามมายังเจ็บปวดเลยเพราะมันค้นพบว่ามันไม่มีแล้ว
อืม
แต่มันมีความฟุ้งซ่านไปไกลใดๆที่มันแบบอาณาเขตไร้ขอบเขตมากอันนี้ก็ ไม่เฮลตี้เท่าไหร่สำหรับช่วงเวลานั้นก็เลยนึกออกลบได้แต่มันลบทั้งหมดอย่างที่คุณเฉลิมบอก
<chuckles>
ไม่ได้หรอกถึงแม้จะเอาออกไปแล้วมันก็ยังจำได้
อืม ครับอืมฟังคุณดุจดาวเล่าเหมือนกำลัง trigger ผมแล้วน้ำตาจะไหล <chuckles>
อ๋ออะไร trigger
อืม มันหวนไปนึกถึงช่วงเวลาเดียวกันเนาะที่ผมเองก็เคยผ่านช่วงเวลาตรงนั้น
อืม อืม
อยากจะให้คุณผู้ฟังจำ keyword ที่คุณดุจดาวใช้เมื่อกี้ว่ามันเหมือนแบบเป็นการลดแรงกระตุ้นลดตัวกระตุ้น
อืม
จริงๆตัวกระตุ้นมันเป็นอะไรก็ได้ครับที่แบบ นอกเหนือจากสิ่งของหรือ memory หรืออะไร
อืม
ถ้าเราทำความเข้าใจ concept ตรงนี้ผมว่าการใช้ กลไกหรือวิธีการลบสิ่งของหรืออะไรสักอย่างมันจะมีประโยชน์กับเรามากเลย
อืม
มันจะไม่ใช่เป็นความพยายามที่เหมือนแบบ ทำโดยที่ไม่รู้ว่า จะดีไม่ดีอ่ะแต่เชื่อว่าเป็นอย่างเงี้ยก็เลยทำไปก่อน
อืมอืมอืม
ครั้งหนึ่งผมก็เคยตัดสินใจลบอะไรแบบนี้
อืมอืม
เหมือนกัน
อืม
แล้วเลือกที่จะ ลบแบบ ไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว ในแว็บนั้นถามตัวเองว่ารับไหวไหม ถ้าทำสิ่งนี้ด้วยมือตัวเอง
ค่ะ
คำตอบก็คือเสียใจนะแต่เราเป็นคนทำอะแต่แค่รู้สึกว่า ขออยู่กับความเสียใจตรงนี้ดีกว่าอยู่กับความทรมานและความเจ็บปวดที่มีของพวกนี้มากระตุ้น
อือฮึอือฮึอือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น รูปภาพใน Facebook ในมือถือ
อือฮึ อือฮึ
ในคอมพิวเตอร์ที่เตรียมไว้จะเอาไว้ใช้ในเรื่องโอกาสอื่นๆผมลบออกหมดเลยผมอาจจะ
อืม อืม
hardcore ใน
ใจเด็ดมากทีเดียวค่ะแต่น่าจะช่วยได้ความเด็ดเดี่ยวบางทีก็มีประโยชน์
อาจจะ hard ผมอาจจะ hardcore ถึงขั้นว่าไม่ใช่แค่รูปคู่รูปเดี่ยวที่เขาถ่ายให้ผมผมก็ลบแค่มีความรู้สึกว่า
อืม อืม
อะไรถ้ามันจะจำได้หรือระลึกไว้อะขออยู่ในความทรงจำในใจเราพอแล้ว
อืม
ไม่ต้องมีรูปร่างหน้าตาเพราะเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าสุดท้ายอะ
อืม
เวลาผ่านไปอะ
อืม
ความรักนะตอนนั้นก็คงยังอยู่แหละความรู้สึกความทรงจำดีๆก็คงยังอยู่
อืม อืม อืม
แต่ขอให้มันอยู่ด้วยความรู้สึกอันบริสุทธิ์ในใจเราไม่ใช่เพราะมีของพวกนี้
อืม อืม
มากระตุ้นเราแล้วมันก็เป็นสิ่งตกค้างเฉยๆ
อา
อืม
ฟังดูแบบนี้มันเป็นเหมือนกระบวนการไหม
อืม
การที่เราจะเข้าไปลบรูปในคอมได้อะคือเราเข้าไปดูทีละรูปนะ
อืม
แล้วเราเห็นมันอีกครั้งหนึ่งแล้วกระบวนการนี้จริงๆ healthy มันเป็นเหมือนพิธีกรรมบางอย่างที่ให้เราเหมือนค่อยๆเผชิญหน้ากับมันทีละนิด
อืม
ทีละนิดและการได้แบบกดลบหรือเอามันออกไปหรือว่ากด
อืม
unfollow หรือว่าเคลียร์อย่างเงี้ยจริงๆมันทำงานกับจิตใจไปแล้วประมาณหนึ่ง
อืม
ว่าค่อยๆยอมรับมันให้ได้
ใช่ครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมพูดช่วงแรกเลยว่าถ้าทำใจได้นะ
อืม ถ้าทำใจได้
ก็ลบเพราะกว่าจะไปถึงจุดที่แบบ
ใช่ไหมกว่าจะดูทีละรูปว้าย
คลิกลบมันก็ต้องแบบ เราอาจจะมองว่าเหมือนเป็นภาพง่ายๆแค่แบบโอ้ก็แค่กล้าเลื่อนเมาส์ฟึบคลิกลบ
อืม
แต่จริงๆจิตใจมันทำงานหนักนะ
บางคนไม่กล้าเปิดเข้าไปดูลบทั้งโฟลเดอร์เลย
อืม
<chuckles>
ผมก็ทำแบบนั้นแหละตอนลบในคอมอะ <laughs> จริงๆไม่ใช่ว่าไม่กล้าเปิดเข้าไปดูนะแค่รู้สึกว่า
จริง <chuckles> เออๆ อืม
ดูแล้วแบบต้องนั่งร้องไห้เพราะคิดถึงอะ และแบบไม่อยากคิดถึงแล้วอะไรเงี้ย
อา
คือแค่จำไว้ก็เจ็บแล้วอะแล้วแบบจะต้องมาคิดถึงอีกก็เลยแบบ
อื มๆๆๆ
กด Shift Delete ด้วยนะไม่ได้ delete อย่างเดียว <laughs>
เข้าใจ อืมเออๆ เราไม่ได้กำลังจะบอกว่าการร้องไห้คร่ำครวญเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะจริงๆมันเป็นสิ่งที่
อืม
healthy มากคุณควรจะมี moment แบบนั้นถึงบอกว่ามันเป็นกระบวนการหนึ่งเพียงแต่ว่า
อืม
limit หรือความทนความเจ็บปวดของตัวเองแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
คือ
ใช่
เรารู้ว่าเราเจ็บแล้วมันไม่ไหวแล้ว แล้วมันไม่ได้เป็นเจ็บแบบ healthy แล้วด้วยนะเจ็บแบบเออแล้วเราก็รู้สึกก็แบบว่ามันแปลบเหมือนมีดมาแทงเข้าไปในอก
อืม ใช่
มันเยอะไปไม่ไหวก็
เป็นความเจ็บที่แบบวิงวอนว่า ถ้าหายไปได้เร็ว ๆ ช่วยหายไปสักทีเถอะ <chuckles>
จริง จริง
แล้วตอนนั้นมันเป็นจุดที่แบบเราอยากจะก้าวผ่านความเจ็บ
อืม
เราเลยเลือกที่จะไม่ขอกลับไปคิดถึงมันอีก เพื่อที่จะได้ผ่านไปเร็วที่สุด
ใช่
ก็ลบ
อืม
ๆ ๆ แต่ก็ค่อย ๆ ไล่ลำดับ เพราะรู้สึกว่ารูปมันลบง่ายสุด
เออ
ก็จะเหลือแบบ
เริ่มรูปก่อน
ดอกไม้ สักพักแบบก็คิดแบบ
อ๋อ
มันก็เป็นดอกไม้ที่วางอยู่บนหัวเตียงเราทุกวันทุกคืนน่ะ
อืม
จนในที่สุดแบบ ไม่ต้องก็ได้ แล้วก็หยิบแล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะหน้าบ้าน
อานิดเดียว
แล้ววันนั้นเป็นความโชคดีตรงที่แบบด้วยความที่ใจเด็ดเดี่ยวไปแล้วอะ
ค่ะ
รถเก็บขยะของกทม.มาพอดี คือผมทิ้งปุ๊บ
อืม ก็มา
ไม่เกิน 10 นาทีมา
เออยินดีด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาคืน
แล้วก็แบบ ไม่มีโอกาสกลับคืนแล้วนะ ตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องถามตัวเองให้ชัดเจนมากว่าอยากเก็บมันไว้ไหม ก็ตอบตัวเองชัดเจนว่าไม่อะ ไม่ต้องเก็บหรอกเสียดายจริง
อืมอืม
แต่
อืม
อย่าเก็บไว้เลย เก็บไว้เจ็บปวด
อืมใช่ๆๆเออ
ไม่อยากเจ็บแล้ว แล้วก็ปล่อยให้รถขยะก็ขนไปโดยที่แบบไม่ได้ไปร่ำลาอะไรอาวรณ์ด้วยนะ
อืมอืมอืม
หรือของบางอย่างที่เหมือนแบบใช้ประจำแล้วรู้สึกว่า เออ จบลงแบบนี้แล้วแบบมันยากที่จะเป็นความทรงจำที่แบบควรระลึกหรือเก็บไว้อะ เราก็ทิ้งเราก็ทิ้ง
อืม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 
เราก็ทิ้ง เพราะผมเชื่อว่าถ้าแบบบางทีถ้ามันจบด้วย in moment ที่มันดีอะ หลายๆคนเลือกที่จะเก็บนะ
อืม
หรืออาจจะแค่แบบซ่อนไว้
ใช่ๆๆ
แต่พอเป็นคนที่จบใน in moment ที่มันแบบ โอ้เจ็บปวดอะ ฉันรับไม่ได้ เพราะนั้นแบบไปเถอะ ไปสักทีเถอะ
อืมอันนี้ประเมินกันเองแหละเพราะบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่แฟนนะบางทีเป็นสมาชิกในครอบครัวนะที่เราอยากจะเก็บ
อืม อืม อืม
memory ของเขาเอาไว้ใช่อย่างญาติเราเสียสมมุติอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็ยังอยากเก็บของที่เขาเคยให้เราเอาไว้เพื่อเราจะได้เก็บเอาไว้เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าแบบเจ็บยังไงเราก็ต้องลบลบลบแต่มันเจ็บปวดเหมือนกันเข้าใจไหมมันก็เจ็บปวดเหมือนกันแต่นี่เราโฟกัสแค่แฟนนะคะเพราะหลายคนพอเห็นภาพแล้วใจมันจะแบบว่า
อืมใช่ครับ อือ อืม ใช่ อืม
อาจจะแบบว่าเชื่อมไปไกลเราโฟกัสแค่แบบอะอกหักอะ
อะฮะ อืมเป็นชุดความสัมพันธ์ที่เรายกตัวอย่างมาแล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุด
หรือบาง เป็นชุดความสัมพันธ์ยกตัวอย่าง
แต่กระบวนการเนี้ยมันใช้กับทุกความสัมพันธ์
ใช่
ทุกการจากลา แล้วทุกการสูญเสียนั่นแหละ
ใช่
อืม
แล้วมันมีแบบนี้หลายคนสมมุติเลิกสมมุติแฟนเก่าชื่ออะไรนะต้น <chuckles> ต้นก็ได้สมมุติฉันเลิกกับต้นแล้วนะ
<laughs> อืม
ต่อไปนี้ทุกคนห้ามพูดชื่อต้นในวงกินข้าว
อืม
ทุกคนอย่าไปพูดเรื่องต้นเลยแล้วก็ฉันจะไม่รู้จักคนชื่อต้นอีกเลย
อืม
แล้วเวลาคนเพื่อนอาจจะเผลอว่าแบบเฮ้ยแกนั่นฉันเจอต้นต้นไหนเหรอหลายคนว่าแล้วแบบนี้ช่วยไหม
อืม
ทำเป็นราวกับว่า ไม่มีตัวตน นะจากใจบางคนบอกว่าถ้าเลิกกับใครแล้วรู้สึกว่าฉันเกิดใหม่กลายเป็นคนละคนไปเลย
อืม
อะไรที่เคยเกิดขึ้นเหมือนนั่นคือชีวิตเก่า
อืม
ไม่มีตัวตนอยู่ไม่ exist อยู่บนโลกใบนี้นักจิตวิทยาการปรึกษามีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
ผมว่ามันจะช่วยเราได้ดีในช่วงเวลาหนึ่งครับ อย่างที่บอกสุดท้ายแล้วการที่เขามีตัวตนอยู่ทั้งรูปธรรมนามธรรมจริงหรือจินตนาการสุดท้ายแล้วมันกระตุ้นเราในช่วงแรก
อืม อืม
ไม่มีใครแข็งแรงพอที่จะ เจอมันได้ทุกๆวันเนี่ยครับเพราะเรารู้ตัวว่าเรารับไม่ไหวไงเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยเราก็ตัด
อืม
contact ออกแล้วผมคิดว่า
อืม
ถ้าเรากลับไปสู่จุดตั้งต้นของชีวิตมนุษย์นะครับ
อือฮึ
วันที่เราไม่มีอะไรที่แบบสะดวกสบายอย่างโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย
อือๆๆ
เราก็อยู่กับอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ
เฮ้ยแต่นี่หมายถึงว่า แม้ว่าจะผ่านช่วงนั้นมาแล้วก็จะทำเหมือนแบบไม่ได้ลบของด้วยนะคือทำเป็น
อืม
ไม่รู้จักอะ
อืม นั่นแหละครับผมว่าอันเนี้ยก็จะถ้าย้อนกลับสถานการณ์เมื่อกี้ที่ผมเปรียบเทียบก็คือว่าเราจะต้องอยู่โดยที่ไม่ได้มีตัวลิงก์อยู่แล้วเพราะนั้นเราจะเข้มข้นกับความทรงจำและความรู้สึกมากกว่าด้วยซ้ำแล้วนั่นแหละเป็นวิธีที่เราเอามาใช้และใช้กับตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีคนอื่นมาลิงก์
อา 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 อืม
แบบตื่นเช้ามาแปรงฟันก็คิดถึงกินข้าวก็คิดถึงแล้วสุดท้ายก็ต้องแบบ
อืมๆ
คุยกับตัวเองว่า ไม่ต้องไปคิดถึงมันแล้วแหละ เพราะว่าเบสิกมนุษย์อาจจะมาด้วยแบบนี้แต่แค่ว่าณปัจจุบันกว่าจะมาถึงขั้นเนี้ยเราผ่านไอ้อะไรแบบเนี้ยเพราะเรามีตัวกระตุ้นมีตัวช่วยที่แบบ contact ได้เยอะขึ้น
อืม อืม
แล้วพอสุดท้ายแล้วเราก็ back to basic อะครับมันก็ดีขึ้นในช่วงแรกๆแต่ท้ายที่สุดเราอาจจะต้องยอมรับความจริงลึกๆว่าที่เราทำไปอะก็แค่ทำให้ตัวเองผ่านพ้นในช่วงเวลาร้ายๆในตอนนี้
อืม อืม อื
สุดท้ายท้ายสุดเราลืมไม่ได้หรอกมันไม่มีทางลืมได้จริงๆ
มๆๆ อืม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 
มันอยู่แค่ว่าณช่วงเวลาชีวิตนั้นน่ะคุณโฟกัสอยู่กับอะไรคุณเลือกที่จะจดจำและระลึกถึงอะไร ใครจะไปรู้วันวันหนึ่งที่คุณไป
อืม
ออก vacation time ของคุณแล้ว
อืม
จู่ๆคุณก็มีเวลาว่างจริงๆจนคุณได้รับรู้ว่าเฮ้ยคุณคิดถึงเขาจากหัวใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอืม
มันก็ไม่ได้ลืมแต่แค่ว่าคุณไปโฟกัสกับสิ่งอื่นเพราะฉะนั้น
อืม
การยอมรับความจริงว่าสุดท้ายแล้วเราก็ลืมอะไรไม่ได้หรอกผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราเลือกใช้ก็เป็นการตระหนักรู้ว่า
ใช่ อืม
ทำเพื่อให้เราเนี่ยผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆไปได้อืม
อืมมันมีกลไกมากมายแหละตอนที่เราจะไม่ไหวนะมันก็เหมือนแบบทำยังไงก็ได้ให้สภาวะจิตใจมันทะลุไปรอดแต่ว่านั่นมันเป็นเหมือนโหมดฉุกเฉินอะที่ทำเพียงแต่ว่าโหมดระยะยาวการเยียวยา
อืม ครับ อืม
หรือว่าการจัดการสิ่งนั้นมันก็มี process ของมันแล้วมันจะ healthy กว่าถ้ามันผ่าน
อืม
process ของการ ร้องไห้คร่ำครวญจะโกรธโลกโกรธเขาโกรธอะไรจนถึงยอมรับอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นการทำเป็นลืม
อือฮึ อืม
บอกทุกคนว่าลืมแล้ว
อืม
ไม่มีไม่นึกถึงเลย
ไม่อะไรแล้ว ฉันไม่รู้สึกแล้ว
ไม่อะไร ไอ้ไม่อะไรไม่รู้สึกเข้าใจได้ไงเพราะว่าโอเคคือถ้าหมุนเลิกความสัมพันธ์ความรู้สึกก็อาจจะค่อยๆหายไปแต่ว่าแบบไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เลยลืมหมดแล้วไม่พูดถึงไม่มีอ่ะ
อือฮึ อืม อืม อืม
แบบเนี้ยถ้าสำหรับมุมมองเราเราก็จะรู้สึกว่าแบบ
อืม
เฮ้ยคุณยังไม่ได้ process มันเลยนี่หว่าคุณยังไม่กล้ายอมรับการมีตัวตน
อืม หนึ่งของเขาในความทรงจำเราอืม
ของสิ่งนั้นและของเขาในความทรงจำเราเลยเพราะจริงๆคนเราก็ ลืมไม่ได้หรอกและยิ่งการทำเป็นลืมอ่ะไอ้สิ่งที่มันไอ้ความทรงจำนั้นที่หรือความเจ็บปวดที่มันวนเวียนสิ่งที่มันยังไม่ได้ถูกย่อยเนี่ย
อืม
มันก็จะไหลลงไปอยู่ในชั้นจิตใต้สำนึกหรืออะไรก็ตามไม่ถึงกับติดใต้สำนึกก็ได้อะไรก็ตามที่เราไม่ได้ตระหนักรู้เพราะเราก็จะมีความพยายามอยากจะคลี่คลายอยากอยู่ลึกๆเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
ก็ค่อยๆให้โอกาสตัวเองก็ได้ว่านอกจากลบในช่วงต้นที่ทำให้ผ่านพ้นได้แล้วอะต่อจากนี้เราจะ process เขายังไงเพราะว่า เราลืมเขาไปไม่ได้หรอกแต่เขา
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งแรกที่เราตื่นมาแล้วนึกถึงได้
อืม ใช่ครับ มันก็เกิดขึ้นได้ในระหว่างวัน
บางคน ยังยืนยันว่าจะยังอยู่ในเฟสของการแบบ denial ไม่เจ็บไม่อยู่มันไม่มีตัวตนฉันไม่อะไรแล้วแบบเราก็บล็อกเอาไว้แบบนี้ไม่ย่อยเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
มันไปโผล่ ตอนที่ไปอยู่ที่ทำงาน
อือฮึ
มันไหลออกมาเป็นอารมณ์ที่เกลี้ยกล่อมหรือก็ไปหงุดหงิดคนอื่นหรือบางทีมันก็ไปลงอย่างอื่นหรือบางคนก็ดื่มหนักขึ้นหรือบางทีมันหาที่ออกไอ้สิ่งนั้นมันแบบ
อืม
ก็มันตั้งอยู่เพราะฉะนั้นการลืมก็คือการไม่ยอมรับ
อืม
มันเหมือนกินพาราลดปวดป่ะพาราไม่ได้ช่วยทำให้แผลมันบรรเทาแต่แค่ลดการรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่มันมีอยู่
อืม อือฮึ
การพยายามจะลืมก็คล้ายๆแบบนั้นนั่นแปลว่าคือมันไม่ได้เป็นการยอมรับความเป็นจริงจริง
อืม ซึ่งผมว่าทุกคนก็ต้องใช้ระยะเวลาที่แตกต่างกัน อืม ผมเลยมีคำพูดที่แบบบอกกับตัวเองมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาว่า เออ ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมหรอก แต่มันทำให้คิดถึงน้อยลงเว้ย แล้วเราก็จะค่อย ๆ มีโอกาสที่จะยอมรับมันมากขึ้น อยู่กับมัน มากขึ้น เงี้ย
ใช่เพราะการเรียนรู้ตอนนั้นเราก็ พึ่งพาเรี่ยวแรง
อืม
และการทำงานข้างในตัวมันต้องใช้แรง มันก็ต้องการความแข็งแรงประมาณนึงถ้าเราไม่เอาตัวเองออกมาจากตัวนั้นให้มันแข็งแรงก่อนเราก็จะ
อืม
process ไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเลิกแล้วอยากลบก็ลบไป
อืม
ลบเลยลบไปก็ได้ค่ะแต่ให้รู้เลยว่ามันก็
ไม่ได้ช่วยให้เราได้ลืม
ไม่ได้ช่วยให้ลืมหรอก ฟัง Are You OK episode นี้แล้วลองสำรวจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างดูว่ายังโอเคกันอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจว่าโอหรือไม่โอลองปรึกษานักจิตบำบัดหรือว่าคุณหมอก็ได้จะได้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรงแล้วก็โอเคกันทุกคนนะคะ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.